ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนะคะ มื้อนี้เอียงกะพามาเข้าครัวเด้อค่ะพี่น้อง พามาเข้าครัวคือเก่านะคะ คนผู้เก่านะคะพี่น้อง มื้อนี้เอียงสิพาพี่น้องมาเฮ็ดลาบไก่งวงนะคะพี่น้อง เอียงได้ซื้อส่วนขาสะโพกมันมานะคะพี่น้อง แต่เก่าเอียงก็สิซื้อที่ว่าเอามาเฮ็ดผัดพริกแกงก็สิซื้อส่วนหน้าอกมันมานะคะ แต่อยู่นี่เพิ่นก็สิขายเป็นส่วนเป็นส่วนนะคะพี่น้อง จั่งใดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่มาเบิ่งคลิปจนจบนะคะพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดซับสไครบ์นะคะ ให้เป็นกำลังใจให้สาววานรเด้อค่ะพี่น้อง สิ่งที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะพี่น้อง ดังกิ้งๆนะคะ เวลาเอียงลงคลิปใหม่ๆนะคะ พี่น้องก็สิได้รับชมทันเลยนะคะ แล้วเอียงก็ขออีกฝากอีกช่องทางหนึ่งนะคะพี่น้อง ทางเพจนะคะ ทาง YouTube ทางเฟซบุ๊กนะคะ จั่งใดเอียงก็ขอขอบคุณค่ะ ชื่อเพจสาววานรคนไกลบ้านคือกันค่ะพี่น้อง มีสองช่องทางนะคะ พี่น้องสามารถรับชมได้ทั้ง YouTube ทั้งเพจนะคะพี่น้อง ชื่อเดียวกันนะคะ จั่งใดเอียงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ ช่องสาววานรก็เป็นช่องน้อยๆค่ะพี่น้องนะคะ กำลังเฮ็ดขึ้นมาใหม่ จั่งใดเอียงก็สิสู้ๆไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดหลายอย่างนะคะพี่น้อง ทั้งงานประจำทั้ง YouTube นะคะ ก็สู้กันไปนะคะ จั่งใดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยค่ะว่าการเฮ็ดลาบไก่งวงของเอียงนี่มีวัตถุดิบอีหยังกันแน่นะคะ ค่ะพี่น้อง สิ่งที่สำคัญกะนี่เด้อค่ะพี่น้อง นี่คืออันไก่งวงนะคะ ส่วนขาของมันนะคะพี่น้อง เยอรมันเพิ่นก็สิแยกขาจั่งซี้นะคะ อันนี้ 100 กรัมนะคะ แต่ว่าเอียงบ่ได้เฮ็ดเบิดนะคะพี่น้อง เห็นบ่คะ เอียงเอาส่วนขามันมาลาบนะคะ นี่คันมักเฮ็ดหมูกระทะหรือว่าจั่งใดจั่งซี้ค่ะ เนื้อย่างเอียงสิเอาเนื้ออกมันมานะคะ อันนี้เห็นบ่คะ มีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปของเยอรมันนะคะ เพราะว่าคนเยอรมันเพิ่นมักกินไก่งวงนะคะ แล้วก็ผักเฮานะคะ ก็สิมีต้นหอมค่ะ หอมบัวค่ะพี่น้อง แล้วก็หอมหัวแดงเอียงใส่หนึ่งหัวค่ะนะคะ แล้วก็พริกหั่นนะคะ แล้วก็พริก นี่เขาเอิ้นพริกหลอค่ะนะคะ กินกับแกล้ม แล้วก็ใบมะกรูดค่ะพี่น้องนะคะ ใบมะกรูดสามสี่ใบค่ะ ผักแพวนะคะ ลาบใส่ผักแพวหอมๆค่ะพี่น้องนะคะ นี่เห็นบ่คะ อันนี้คือผักเฮา เครื่องปรุงเฮาก็สิมีพริกขั่วค่ะ พริกขั่วนะคะพี่น้อง พริกขั่วแล้วก็ลาบ มีพริกขั่วแล้วก็ข้าวคั่วค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ น้ำตาล แล้วก็ผงชูรสนะคะพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ แล้วก็น้ำปลาแดกเอียงเลือกของใหม่นะคะพี่น้อง ใหม่นี่ใส่ลาบก็ได้นะคะ ใส่ส้มตำก็แซ่บค่ะพี่น้อง เอียงก็เลือกของใหม่มาใส่นะคะ เอียงลาบแบบลาวๆ ใส่น้ำปลาแดกนำ แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็ใส่รสดีค่ะพี่น้องนะคะ เฮามาเบิ่งการหั่นไก่ คือไก่งวงเฮานะคะ เอียงก็สิ เอียงบ่ได้เฮ็ดเบิดนะพี่น้อง เอียงสิหมักไว้เฮ็ดสเต็กให้แฟนพร้อมนะคะ เนี่ยนะคะ เอียงก็แกะมาเบิดเลยค่ะ มันก็สิเป็นขาจั่งซี้นะคะพี่น้อง เห็นบ่ มันก็สิมีหนังนะคะ เนี่ย นะคะ 1,000 กรัมนะคะพี่น้อง1 กิโลค่ะ นะคะเอียงกะสิแล่เอาหนังมันออกนะคะพี่น้อง เนี่ยเอาหนังมันออกไปต้มนะคะ เขาเจ้าสิไปอบนะคะเอียงเอามาลาบกินพี่น้องอยากกินลาบไก่นะคะนี่คือส่วนของเนื้อมันนะพี่น้อง เอียงสิบ่ได้เฮ็ดเบิดนะคะ เอียงก็สิเอา แบ่งเอาค่ะพี่น้อง นะคะ ลาบกินผู้เดียวค่ะบ่ได้เฮ็ดเบิดนะคะ เนี่ยค่ะ เอียงก็สิมาหั่นนะพี่น้อง นะคะ หั่นคือเฮาซอยเนื้อไก่นะคะพี่น้อง เนื้อมันก็พลอยดีนะคะเนี่ย หั่นเบิดแล้วก็สิเอาไปคั่วพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ ได้ประมาณส่ำนี้นะพี่น้องเอียงสิหั่นมันเบิด หั่นให้น้อยๆนะคะพี่น้อง มันจังเข้าเนื้อเข้านั่นเฮา นะคะพี่น้องเอียงตั้งหม้อกระทะนะคะเฮาสิเอาเนื้อมันมาคั่วนะคะพี่น้องเห็นบ่คะนี่ นะคะ เอียงก็สิ เอาน้ำที่ว่าเฮาต้มเครื่องในค่ะ ลงไปค่ะ นะคะ เครื่องในเอียงใส่เป็นเครื่องในไก่นะพี่น้องมันบ่มีเครื่องใน ไก่งวงนะคะ เอียงก็สิเอาเนื้อลงไปคั่วค่ะพี่น้องนะคะเนื้อมันคือเนื้อหมูนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ นี่ ค่ะ ก็เปิดไฟเลข4ค่ะพี่น้องคั่วมันสุกนะคะ ตอนคั่วเอียงก็สิใส่เกลือนิดนึงค่ะนะคะ แล้วก็สิใส่รสดีค่ะพี่น้อง รสดีสักครึ่งช้อนชาค่ะ นะคะ นะคะ ก็สิคั่วค่ะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ คั่วจนมันสุกพุ้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันสุกนะคะ เนื้อมันก็สิคือเนื้อหมูเห็นบ่ค่ะ คือเนื้อหมูนะคะ ค่ะพี่น้อง มันก็สิใกล้สุกแล้วเด้อค่ะนะคะ นี่ มันสิคือเนื้อหมูเลยพี่น้อง เวลาเราคั่วสุกนะคะนี่ เอียงก็สิพอค่ะพี่น้อง นี่ก็สุกแล้วเด้อค่ะ มันจะเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ เห็นบ่คะนี่ นี่ มันสิคือเนื้อหมูนี่พี่น้อง เนื้อมันหวาน เอียงซิมเบิ่งแล้วนะคะ เนี่ย เฮากะ อย่าลืมบอกไปมีบักนาวพร้อมนะคะ เครื่องปรุง เอียงก็สิบักนาวใส่นะคะ อุ๊ยตาย ขอโทษค่ะพี่น้อง เอาบักนาวลงนะคะ ค่ะ เอียงกะ เนื้อมันสิคือเนื้อหมูนะคะ พี่น้อง ออกมันๆเลยนะคะ แต่ก็หวานนะคะ เอียงซิมเบิ่งแล้ว แต่ที่นี่เฮาสิเอาบักนาวลงนะคะ สูตรของเอียงในการลาบ ก็คือลาบทั่วไปล่ะพี่น้องนะคะ เอาบักนาวลงไปก่อนนะคะ แล้วก็เครื่องในมัน อันนี้หนังนะคะ พี่น้อง หนังมันเอียง หนังไก่งวงนี่นะคะ แต่ว่าเครื่องในเอียงใส่เป็นเครื่องในไก่ธรรมดานะคะ พี่น้อง มันบ่มีนะคะ เครื่องในไก่งวงนะคะ เอียงก็สิเอาลงไปนำกันเลยค่ะนะคะ เฮาก็บีบบักนาวลงนะคะ พี่น้อง ให้มันเข้ากับน้ำบักนาวเฮานะคะ วิธีเฮ็ด ก็สิปรุงน้ำบักนาวก่อนอันดับแรกค่ะ คนให้มันเข้ากับเนื้อกับหนังนะคะ กับเครื่องในเฮานะคะ เดี๋ยวทีนี้เอียงสิปรุงนะคะ พี่น้อง ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ น้ำปลากะเอาค่ะ 1 ช้อนโต๊ะพี่น้องนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาแดกใส่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาแดกเอียงใส่ของใหม่นะคะ พี่น้อง นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปนิดนึงพี่น้อง กะเอาสักครึ่งช้อนชาค่ะ นี่นะคะ โอ้ ขอโทษด้วยค่ะพี่น้องเอ้ย เสียงดัง เฮาสิปรุงเครื่องปรุงก่อนค่ะ นะคะ ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังก่อนนะคะ ผักใส่ทีหลัง แล้วก็ใส่ผงชูรสค่ะพี่น้อง คือลาบทั่วไปค่ะพี่น้อง มักรสใดก็เอาตามนั้นเลยค่ะ ผงชูรสใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ นี่ คนให้มันเข้ากันค่ะ นะคะ เนื้อไก่งวงมันหวานนะพี่น้อง พอเฮาโอเคแล้วค่ะ เอียงสิใส่ข้าวคั่วค่ะข้าวคั่วมีแค่นี้ล่ะพี่น้องใส่เบิดเลยค่ะ นะคะ นี่ ใส่ นะคะ คนให้มันเข้ากันกับข้าวคั่ว เฮ็ดเทื่อหนึ่งก็ได้กินหลายมื้อพุ่นล่ะพี่น้องไอ้นี่กินผู้เดียวนะคะแฟนเพิ่นบ่กิน หมากพริกกะกะเอาค่ะพี่น้องนะคะ1ช้อนโต๊ะ หมากพริกอันนี้เอามาแต่บ้านนะพี่น้อง พี่สาวตำให้มันก็เผ็ด คนมันเข้ากันพี่น้องเราซิมเบิ่งนะคะรสชาติตามใจชอบเลยค่ะเป็นตากินบ่ค่ะ รสชาติจะได้แล้วนะคะ เอียงกะสิ มาใส่พริกนะคะพี่น้อง ใส่พริกหั่นค่ะ หอมหัวแดงนะคะ ใบมะกรูด คนค่ะพี่น้องมันเข้ากันนะคะ เราสิใส่ผักแพรวลงไปค่ะพี่น้อง ผักแพรวนะคะ แล้วก็ผักหอมค่ะนี่ค่ะ บ่คาวนะคะพี่น้องหวานนะคะ นี่ค่ะ ปล่อยเป็นแขนเลยค่ะพี่น้องนี่เลยแซ่บแล้วแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาตักค่ะพี่น้องมาค่ะนะคะผักกินกับเฮาก็สิมีผักแพรวแรดีชแตงกวาหอมแขกนะคะแล้วก็สลัดค่ะพี่น้องแล้วก็โหระพาที่ยังปลูกเองนะคะพี่น้องกำลังงามนะคะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะพี่น้องนะคะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ พริกล้อค่ะพี่น้อง นะคะ มาเด้อค่ะนะคะ ยั่วๆค่ะพี่น้องนะคะมีพริกหลอพร้อมอันนี้คือลาบไก่งวงนะคะพี่น้อง สูตรสาววานรนี่แหละค่ะนะคะ ก็มีลาบผักกินกับกะโหระพาสลัดนะคะ นี่ นะคะแซ่บๆค่ะ